วันนี้นะครับ GLC สองห้าศูนย์ ดี ปี สิบเจ็ด โฉมนี้เนี่ยนะครับ ราคามันลงมาเยอะมากๆ วันนี้ผมจัดตัวคันนี้มาให้นะครับ ผมทำระบบมาให้แล้ว ไอ้พวก AdBlue อะไรทั้งหลายแหละ ไฟโชว์อะไรเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับทำมาให้หมดแล้วบิลนะครับทำมาให้เรียบร้อยนะครับ เข้าอู่เบนซ์เรียบร้อย เคลียร์เรียบร้อย เอาไปขับได้นะครับ มาลองขับได้เลยวันนี้สภาพพร้อมๆแล้วครับ สองห้าศูนย์ ดี ดีเซล ต่ำล้านไปดูครับ
ดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ
Don't know what's up, pour that shit in my cup. We bout to turn up, crank this shit up so loud. Sounds like we're sold out.
เอาวันนี้ใครที่รออยู่หาอยู่นะครับ รอให้ราคามันลงวันนี้นะครับ ผมบอกได้เลยคุณภาพเกินราคาไปเยอะนะครับ คุณภาพรูปลักษณ์นะครับต่างๆ ความสวยความพร้อมเนี่ยเกินราคาขายไปเยอะมาก จริงๆ รุ่นนี้ราคามันต้องอยู่ที่ล้านต้นๆนะแต่วันนี้เนี่ยดูดิความสมบูรณ์ผมไม่ต้องไล่ยาวนะ เพราะว่ารุ่นนี้ดูผมรีวิวไปเยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องไล่ยาววันนี้ตัว AMG กระจังหน้าไฟหน้าพร้อมๆแบบนี้ สวยคันนี้นะครับ โครงสร้างดีนะครับ fitment สวย ไม่ค่อยไม่มีร่องรอยอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ไม่ช้ำด้วย ร่องรอยหินอะไรต่างๆ ไม่มีแล้ว สีเสืออะไรผมเก็บริ้วรอย เก็บขนแมวมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่หนานะครับ ไม่หนาจนเกินไปแน่นอนนะครับ แต่มีนะครับ มีเก็บสีแต่ไม่มีชนหนัก ย้ำนะ มีเก็บสีแต่ไม่มีชนหนักนะครับคันนี้นะครับ นี่ fitment สวยนะครับอาสีต่อให้ หกเก้า เรียบร้อยนะครับ นี่ดูล้อกันหน่อยล้อ AMG ยางโยโกฮาม่าใหม่ๆนะครับ เอาไปใช้ได้ขี่กันยาวๆ สบายๆนะครับ ล้อเดิมสเปคโรงงานนะครับพระบุกพระเบรกตรวจสอบให้พร้อมแน่นอนนะครับ กล้องนะครับรุ่นนี้ให้มาแบบ สามร้อยหกสิบ องศาด้านข้างตรวจสอบสภาพเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้แน่นอนนะครับนะครับ rack หลังคานะครับมีให้ AMG นะครับด้านบนหลังคา panoramic glass roof นะครับทำงานนะครับเต็มที่ระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Smart Entry มีให้รุ่นนี้นะครับ คิ้วรีดน้ำโครเมียมรอบคันนะครับ สภาพสมบูรณ์สวย ชายบันไดด้านล่างนะครับ มีมาพร้อมให้นะครับ รับน้ำหนักได้นะครับ ยางชุดหลังล้อแม็กชุดหลังเป็นชุดเดียวกันนะครับ ขอบ ยี่สิบ สองห้าห้าสี่ห้า นะครับแบบนี้เดิมๆแน่นอนครับ กล้องมองหลัง park sensor หก จุดนะครับ ไฟทับทิมกันชนหลัง AMG ท่อออกคู่นะครับฝาท้ายไฟฟ้าครบๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องห่วง สภาพพร้อมใช้งานเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครต้องการใช้พื้นที่ด้านหลังนะครับ ปรับเบาะพับแบบนี้ได้เลยนะครับ ปรับเบาะพับแบบนี้ได้เลยนะครับ ราบเกือบ เก้าสิบ องศาอยู่แล้วนะครับ ปุ่มกดอยู่ตรงนี้ครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ ไฟส่องสว่างด้านหลังนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับทำงานเต็มประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความสะอาดทำเรียให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก่อนปล่อยลูกค้าซื้อไปผมทำสปาชุดใหญ่ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้เคลียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปอีกรอบหนึ่งก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าก่อนเข้าบ้านลูกค้าเคลียร์ให้อีกรอบนะครับทำทั้งหมดเบ็ดเสร็จสองรอบนะครับ ด้านบนนะครับรถไม่มีชนหนักเฟรมเฟรมสวยต่างๆ ปุ่มนะครับ สภาพพร้อมใช้งานมือจับสวยนะครับ ฟิล์มด้านหลังเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เป็นฝ้าไอ้ตัวฟิล์มตัวเนี้ยมันจะชอบอ่าบวมไม่สวยมีอากาศเพราะอะไรนะฮะเพราะว่ามันมีตัวไล่ฝ้านะครับ บางทีมันจะเสียตัวนี้ผมเปลี่ยนให้ก่อนเลย เปลี่ยนให้ก่อนที่ลูกค้าจะว่าด้วยซ้ำนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับภายในแบบนี้นะครับ โทนดำๆทุ้มๆแบบนี้ครับ สวยเดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยครับ
Better and better Than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now, yeah, they hearing me loud. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing, yeah. Rookie of the year, I'ma keep it one hundred. Cold-blooded, no budget, from nothing to something. I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan. I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome. I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want in life.
มาดูภายในกันหน่อยนะครับ ฟังก์ชันรุ่นนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ เบาะนะครับ memory สามจุดนะครับ สไตล์ Mercedes-Benz รุ่นนี้ให้มาแน่นอนครับ AMG มีมาให้นะครับ trim ลายไม้นะครับ สัมผัสพื้นผิวสัมผัสเหมือนไม้เป๊ะ คันนี้เนี่ย trim สวยนะครับ ไม่มีจิกบุบบิ่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ เครื่องเสียง Burmester มีมาให้นะครับ multifunction สองฝั่งนะครับ เกียร์ paddle shift มีให้ เกียร์ขึ้นคอเรียบร้อยนะครับ ระบบเกียร์อะไรต่างๆ เช็คเรียบร้อยนะครับ ของหลงของเหลวใช้ได้ดีนะครับ push start มีมาให้ ไฟหน้าปรับออโต้นะครับ เรียบร้อยนะครับ แอร์นะครับ ระบบแยกตัวนี้นะครับ ช่องลมต่างๆ แอร์นะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่ตัน ไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ เปลี่ยนเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ดีครบถ้วนนะครับ จอแสดงผลตัวนี้นะครับ ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ มาดูเลขไมล์กันหน่อยครับ เลขไมล์เท่านี้เลยนะฮะ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ ช่วงลงช่วงล่างอะไรเช็คให้เรียบร้อย มาลองทดลองขับขี่ได้นะครับ mouse pad touchpad ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้สมบูรณ์แน่นอนนะครับ ตรวจสอบเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันหน่อยครับตอนนี้ดูโครงสร้างเรียบร้อยนะครับ มาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ นี่นะครับเดิมๆนะครับ ไม่มีการรื้อใดๆทั้งสิ้น สายฟงสายไฟเดินเรียบร้อยนะครับ ระบบแอร์ ระบบน้ำของเหลวนะครับนะฮะ สายพานนะครับ เช็คเรียบร้อยนะครับ หัวฉีดใช้งานปกติตัวนี้ fault ไม่มีขึ้นใดๆทั้งสิ้นนะครับแบตเตอรี่อะไรครบครันนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับเอาไปใช้ได้เลย เครื่องเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยใช้อึดถึกทนแน่นอนนะ เครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานนะครับ serial เลขเครื่องเลขถังตรงเป๊ะ ตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยครับ น็อตไม่มีขยับตัวครับ โช้คตัวนี้ค้ำฝาโปร่งได้ดีนะครับ ไม่มีทรุดแน่นอนครับ GLC สองห้าศูนย์ ดี นะครับ คันนี้ โฟร์เมติก ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ สภาพสวยไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ จิ้มบีจิกบุกบินไม่มีนะครับ อันนี้เก็บริ้วรอยให้สวยนะครับ สีไม่มีหนาแน่นอนนะครับ ซื้อไปตอนนี้นะครับ คุ้มค่าผมดูแลให้อีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ รับประกันนะครับอีกหนึ่งปีสินค้าออกจากร้านไปแล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น อยู่จังหวัดไหนนะครับ ก็ซ่อมได้ดูแลให้มีรถสไลด์ให้ด้วยนะครับ สภาพพร้อมๆแบบนี้ราคาตอนนี้นะครับสู้ตลาดมากๆครับ เอาใจไปเลยครับ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถูกๆนะครับ จัดไปครับ
What I want in life.